ค่อยหลาย
ค่ะ
จนตอนนี้ทุกวันจองไปถึงข้ามปีแล้ว
อ่า
วันงานขายของเราอ่ะทุกวัน1 ทุ่มตรงอ่ะมีแทบทุกวันเลย
ใช่
ไปถึง30 มกราปีหน้าแล้ว
รอด
นั่นแปลว่า อันนี้บุคคลเนาะความเชื่อบุคคลส่วนตัวไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ
ใช้จักรยานในการรับชม
แต่เราลอง วิจารณญาณ
อ๋อค่ะ
จักรยาน
คือเราลองทำดูแต่มันแล้วแต่คนเชื่อหรอกแต่ถ้าเกิด มองความเชื่อออกไปสมมติฉันไม่เชื่อความเชื่อ
อ่า
ใช้ดีมาก
ถ้าไม่เกี่ยวกับความเชื่อจะบอกให้นะว่าสบู่ตัวนี้ก็คือสูตรธรรมชาติมีสารสกัดจากธรรมชาติ
ใช่ อ่อนโยน อ่อนโยนมาก
แมน
อ่อนโยนมาก
นะคะสมุนไพรล้วนๆนะทุกคนแล้วก็ผสมคอลลาเจนด้วยธนาคาใบบัวบกทองพันช่าง
อืม อืม เฮ้ยเถื่อนะมัน
ใบหม่อน ใช่ไหมคะ
มนตาเรียกทรัพย์
ใช่
6395คือเลขมงคล ปกติ399นะพี่น้อง
ทุกคน
แพ็กเกจนี้สวยมากนะคะทำมาเฉพาะไลฟ์นี้โดยเฉพาะเลย
เอาจริงเหรอพี่
ใช่ค่ะแพ็กเกจนี้
อ๋อซื้อ
ปกติจะไม่มีแพ็กเกจแบบนี้นะคะแพ็กเกจ
เอ
หรอ
นี้ได้มาเฉพาะไลฟ์ของบอสบิ๊กคนเดียวไลฟ์แรกเลยค่ะ
อ
อันนี้คือดูนะ B&M สบู่มนตรา
ค่ะ
คือมานางคือมากับความมงคลอยู่แล้วคือชื่อนางเนาะคือแบบว่าแล้วเจ้าของแบรนด์เขานับถือพญานาคเขาบูชาพญานาค ก็อาจจะมี story อะไรที่มันเกี่ยวกับพญานาคอันนี้คือเราไม่ได้ไปซ่อเขาไปสอบเพิ่นเรารู้แค่ว่าโอเคความปังอยู่ตรงนี้แล้วยืนยันว่าทุกชิ้นเขามีการผ่านพิธี ไม่แอนว่าออกจากโรงงานกับว่าโอ๊ยผ่านพิธีไม่ใช่เขามีการผ่านพิธีทุกชิ้นทุกอันเลยเพื่อความมงคล
ค่ะ
นอกเหนือจากคุณภาพแล้วของมันต้องดีแหละต่อให้มงคลแทบ10มงคลถ้าไม่เลือดสินค้าก็ไม่เลือดแต่สินค้าเลิศบวกความมงคล แล้วคนที่นับถือพญานาคอยู่แล้วควรใช้
ใช่
แมน
แต่มีทางบ้านบอกว่าไม่เชื่อเตรียมกันหรือเปล่าเอาหน้าดำเอาคีมีหมอมาท่าหนาอู้จากไหนก็ออกใส่อย่างมันก็ออก
อืม
เรามีอีกหนึ่งบทพิสูจน์ค่ะ
วันนี้คือ
เราไม่พอนี่ บางคนบอกว่าล้างเมคอัพจะออกไหม
สำหรับสาย
ผู้หญิงสาว เวลาเราแต่งหน้าใช้รองพื้นใช้ลิปสติกใช้เครื่องสำอางสีออกบอ
แบบนี้นะฮะ
ทดสอบปะคะบอสอยากลองไหมคะ
โอเคมาลอง
ต้องลองนะ
อันนี้คือ
แต่เมื่อกี้
อ่ะ
ลิปยี่ห้อดัง
โชว์ก่อน
เป็นคนละคนเลยนะนี่
โชว์ก่อนนะอ่ะ
ลิปจริงๆ ลิป
ลิปยี่ห้อดังนะ
อันนี้คือทนนะทน
ใช่ ทาปากนะคะ
ติดทนนาน
ทาปาก นัตตี้ได้ไหม
ได้
แต่คนไม่เห็นชัดไงขออีก
โอเค
ขออีกอันนี้ทาแก้มสมมติเราปัดแก้มมาใช่ไหมคะวันนี้
ปัดแก้ม
เราออกจากบ้านปัดแก้มมา
วันนี้นะ สบู่จะได้ใช้ มันเขาเรียกมันเป็นกลิ่นอะไรพี่หอมคือมันกลิ่นอะไรอ่ะ
เหมือนไพ
มัน
เป็นคิ้ว
เย็น
อะไรนะ
กลิ่นไพเย็นกลิ่นมะลิประมาณนี้
มันหอมแหมมันหอมคืออย่างน้ำอย่างเขากินอยู่น้ำสมุนไพรแหมหอมใบเตยไปยังแบบไม่รู้
ตาที่สาม
ใช่ค่ะ
มันเป็นกลิ่นอะไรอ่ะมันหอมอ่ะ
หอมแบบเหมือนใบเตยเหมือนมะลิออกนวลๆค่ะ
หอมอีหลีพี่น้อง
อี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 
ฮอต 999แล้ว
เออ99แล้วค่ะ
เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะคือ
อะไรอย่างนี้
อย่าลืมกดยืนยันด้วยเวลากดลงตะกร้ากดยืนยันด้วยแล้ววันนี้เขามีแบบหนึ่งก้อนพี่น้องแล้วมันเด่นเรื่องลดฝ้ากระพี่น้องตัวนี้คือฝ้ากระจุดด่างดำคือนางเด่นมากนางเด่นเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้วไปเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้ามาหนาแหละปื้อปื้อถึงแดดสิอย่างนาเกี้ยงนาเก่า ใช้เลยนะไม่ใช่ว่าอุ๊ยสินค้าสำหรับผู้สาว วัยรุ่นไม่ใช่วัยรุ่นก็ใช้ได้คนเฒ่าคนแก่
ค่ะ
น้ำบานดำให้ดำหน้า นาแลนาการจังสิ
อันนี้คือลิปสติกจริงๆลิปสติก
เมื่อกี้เป็นฐานเนาะ
ยี่ห้อดัง
เมื่อกี้เราเอาถ่านดำๆทาเลยเนาะ
แมน
ใช่
แต่อันนี้คือเมคอัพ
makeup ยี่ห้อดังอ่ะแกะอันใหม่เลยได้ไหม เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอาสบู่อันอื่นมาจับจับปั๊บปั๊บบออ่ะ
แกสดๆเลยนี่
แกะสด
อ่ะ
เออ
แกะเป็นๆ
วิธีการซื้อมานะเป็นกล่องอย่างนี้นะปึ๊บ
ใช่ อุ้ยแต่เขาแกะเลิศนะบ่ได้แบบ กุ๊กกูนะ
อุ้ยบริกูกูเก่าที่กระบาดดูเกิดมาเป็นแพรน
เออ
แล้วเขาบอกว่ามาลองก่อนนะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสามเทื่อดิพี่
เอาแล้ว เลิศ ใช่ค่ะ
เห็นบ่กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ สา
สาธ
ธุ
ุ
ให้โด่งให้ดังให้ไล่สวยมือละ8ไล่เข่าไล่ให้โฆษณาเข่าหลายๆเด้อปูเอ้ย
ให้คนเบิงรวยๆสิได้มาซื้อเฮาเลยล่ะ
แมน
แมน
ช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนใบหน้าลดความมันช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านลดการระคายเคืองผิวอักเสบฝ้ากระจุดด่างดำเขาเขียนชัดเจนเลย
จ้ะ จ้ะ
ก็คืออ่านปุ๊บแล้วก็นึกตาม
ใช่
ไม่เชื่อฉันไม่ใช่สายเสื้อไม่เป็นไรมองข้ามความเชื่อออกไปเลยทั้งนั้น มองเรื่องทีนี้มองคุณภาพต่อไปมา
อันนี้คือ makeup นะคะ แกะใหม่เลยนะคะ ทุกคนอันนี้จะช่วย
ของใหม่แล้วนี่
ผสมคอลลาเจนด้วยช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะดูแลความเติมเต็มความชุ่มชื้น
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร
ผิวเด้ง ผิวเด้งอิ่มฟูเด้อ
อุ้ยมันหอมแหม อยากเอาไปแช่แล้วเป็นกลิ่นน้ำหอมในบ้านนะแหม
เอออ่ะใส่ตีฟองด้วยก็ได้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ไม่หอมจริง ถ้าใส่มันก็จะฟองเยอะขึ้นเลยมัน่จะนุ่มนวลขึ้นใช่
ใช แบบ
วันนี้ซื้อสบู่หนึ่งก้อนได้นะครับผมอันนี้เลยนะครับ
ล้างหน้าแบบ ฉ่ำ
กำไรปีเสียข้อมือเอาไปเลยไม่คิดตังค์เพิ่มไม่บวกเพิ่มบางคนวันนี้ได้ราคา90
อ่า
บาทก็มี จาก290บวก300กว่าบาทเกือบพันเนี่ย2ชิ้นนี้เกือบพันอ่ะเธอเหลือเพียงแค่เท่าไหร่รู้ไหม 8,000 คนตอนนี้กดตะกร้าเลยนะครับเหลือเพียงแค่99 บาทจ้ะ
ใช้มือตีฟองแล้วใช้มือ
99 บาทเลยจ้ะพี่ เลิศจริง
อันนี้คือใช้อันนั้นตีฟองนะ แล้วก็ใช้มือถูๆนะ ปึ๊บ ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก
แล้วไลฟ์นี้ แถมถุงตีฟองด้วยนะ
ไลน์นี้ให้ถุงตีฟองทุกออเดอร์
ใช้ทุกออเดอร์เลย
พี่เดี่ยวครับ เจ้าของแบรนด์บอกว่ามีโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกหนึ่งโปรนะครับ
มีโปรอีกเหรอคะ
อะไรนี่
มีโปรอีกหนึ่งโปรนะ
ได้ครับ
โปรว่า
คะ
ซื้อสองแถมสองครับ
ว้าว
หมายถึงสบู่บอก
ใช่ครับสบู่สองก้อนปีเสียสองเส้น
ลองขึ้นตะกร้าสิ
ขึ้นตะกร้ามาเลย
แต่ว่าตะกร้า99 บาทฮอตมากเมื่อกี้ฮอตหรือยัง
ใช่
ฮอต999แล้วค่ะ
วู้ ลดลดลด
คำถามสุดฮอตที่ยังคิดฮอตแต่กอดบ่ได้
บอมือนี้เขาต้องร้องเพลงอะไรคำชะโนดเกาะสวรรค์
ใคร เราเคยร่วมงานวันบวงสรวงนาคา
วิออกไหมนี่นะตี้
พี่น้องคอย ทุกเขาเรียกว่าอะไร
ออกมาก
ตาตาตา
ตาเกาไข่ทูสบู่กับทูธรรมดานะพี่น้อง
สองมาแล้ว
ใช่
โปรสองแถมสองมาแล้วครับ
สองแถมสองปกติ
อะไรนะ
ตกได้199 นะคะ
ใครอยากเบิ้ลใครอยากเบิ้ล
มีคูปองก็เลยลดเหลือแค่152 บาทตอนนี้นะคะ
คือสออันนี้2ก้อน
ใช่ค่ะ
แล้วปีเสียอีก2เส้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มูลค่าตามจริงเท่าไหร่ราคาเต็มเท่าไหร่
ราคาเต็ม790แต่เปิด flash sale 199วันนี้นะคะ TikTok ให้คูปองมาลดเหลือแค่152 บาทเท่านั้นค่ะ ปังมากเลยค่ะ
มันเย็นๆนะ
คูปองไม่เยอะนะ
กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีพี่น้อง
ไปล้างหน้าก่อน
ใครเป็นลูกหลานใครเป็นลูกหลานบูชาองค์พญานาคอยู่แล้วองค์ปู่อยู่แล้วนะครับตัวนี้เหมาะเลยแต่ว่าเราให้ปีเสียไปให้เลยนะครับพี่น้องเส้นเนี่ยเส้นเนี้ยเขาขายร้านเท่าไหร่นะร้านเขาขาย390เนาะ
ล้าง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 
390ค่ะ
แต่ไปซื้ออยู่อื่นน่ะ 590 ไปซื้ออยู่หมองอื่นน่ะ590แล้วเมื่อนี่เพิ่นกันยังขาย390แต่99
เนี่ยค่ะ
บาทได้อันนี้อีกหนึ่งเส้นแต่วันนี้2ก้อนซื้อ2ก้อนแล้วก็ได้อีก2เส้นราคา100เท่าไหร่150 กว่าบาทเนาะ
มีคูปองลดเหลือแค่152 บาทค่ะ
เจ้าเฮียอย่างนี้เขาเอาบุญบ่ ทำบุญเหรอ
เฮ็ดเอาสังคมค่ะ
อ๋อทำ
โอ้ ขายของสังคมนะคะ
ทิชชู่เนี่ยเตี้ย
เอาสังคมก่อน
เฮ้ยมันออกว่ะ
ไหนดูดิดูดิดูดิ
ปังมาก
เฮ้ย เช็ดไปเลย
ล้างเครื่องสำอางได้ค่ะล้างเครื่องสำอางได้
นาตี้
ล้างเครื่องสำอางได้เลย
เอาหนามันคือ
ไม่ต้องใช้ cleansing ไม่ต้องใช้อะไรลงเครื่องสำอางก่อนก็ได้นะอันนี้คือ
นี่เป็นคนใหม่เลยนะ
สดๆนะใช้สบู่อย่างเดียว
ไม่เชื่อ ถ้าไม่เกลี้ยงมันจะมันนะ
เอ
อุยเอียดมาก
อ
อีหลี
นุ่มเด้งไหม
เด้ง
เอียดมาก
แล้วตอนถูมันเย็นๆไหม
เอียดมากอันนี้คือเอียดมากไม่ใช่แบบถ้ามันมันเนี่ยไม่มันนะนี่ดู
ใช่
ไม่มัน ไม่มันเลยถ้าสบู่กุ๊กกูแบบ ไก่กาอาราเล่เนี่ยคือถูมันจะมันอันนี้คือมันเอียดมากมึงทำดิเอียดไหม
มันเนี่ยมันเป็นเย็นๆนะ
รู้สึกสะอาดหรือรู้สึกว่ารู้สึกตกค้างหรือว่ารู้สึกสะอาด
ใช่ สะอาดไม่ตกครับแต่มันเป็นแบบเหมือนเราแปรงฟันใหม่ไหมมันเย็นหน้า
สดชื่นมันสดชื่นนะคะ
ใช่ใช่
ล้างสะอาดนะทุกคนแล้วก็บำรุงผิวไปด้วย
สอง คือตอนนี้ตะกร้าฮอตมากรีบกดเลยนะครับผมรีบกดเลยตอนนี้99
แมน
บาทก้อนเดียว
จ้า
เพราะว่าราคานี้ผมบอกเจ้าของแบรนด์ว่าพี่ผมขอราคานี้ ขอราคานี้ไม่งั้นผมไม่ยอมผมไม่ขายพี่แน่นอนเจ้าจะมาขายราคา3เก่าๆอย่างอยู่นี่บ่ขาย99 บาทกับพ่อแล้วจะรวยแล้วว่าต้องมาขายดอกอัน3เก่าๆอย่างนี่
รอเลย
99 บาทพอ
จ้า
จบ
ก้อนเดียวนะ
แกน่ะเน้นทำบุญทำทานด้วยเพราะเราก็เป็นสายบุญถ้าบ่สายบุญที่มาใส่เห็นอย่างพญานาคบ่ล่ะคือพญานาคคือสายบุญโดยตรงเลยคือผู้ใด
สายบุญสายมู
ใช่ถ้าใครเป็นลูกหลานพญานาคเนี่ยคือจะบอกเลยว่าเขาเป็นสายบุญแทบทุกคนเลยไปบุงานมองนั่นมองนี่มองอะไรพญานาคเนี่ยไปร่วมสร้างพญานาคนั่นนี่นู่นเนี่ยพี่น้องก็คือ
ค่ะ
ใช้สบู่ แล้วมงคลด้วย สบู่ B&M มนตราหอมอยากล่างนี่พี่น้องเขาอยากล่างอยู่แต่ว่าเขาจะล่างช่วงสุดท้าย
หน้าดีดวงดีด้วย
ใช่
หน้าดีด้วยดวงดีด้วย
ก็อย่างที่บอกว่า บางคนไม่มีความเชื่อ
แล้วเฮงด้วย
บางคนไม่มีความเชื่อไม่เป็นไรตัดออกเอามองคุณภาพกับราคา มองเครื่องประดับที่คุณได้สองอย่างนะมองได้มองหนึ่งอย่างคือเชื่อแล้วก็ศรัทธาและด้วยของมงคลจิตใจเราก็จะมั่นคงมั่งคั่งในใจเราเองนะครับผมได้ไปแล้วปังบวกอีกประเภทหนึ่งคือ ก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายก็ธรรมดา ก็ไม่เป็นไรก็มองแค่ว่าคุณภาพ99 บาทเธอและได้เครื่องประดับ คำถามจากหัวใจเราเป็นอะไรกันแน่นะ
ทุกคนเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนะคะใครที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยใครที่เป็นสิวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำใช้ได้เลยนะคะสารสกัดจากธรรมชาติทุกตัวนะทุกคนนะมันลดนะ
ระวังโดนน้ำ ธรรมชาติแบบไหนคือมีอะไรบ้าง
มีธนาคารใบบัวบกทองพันช่างนะคะทองคำไพลเงือกปลาหมอ
อะไรนะ
เงือกบอกเงือกเงือกเงือกปลาหมอเงือกปะนะ
เหงือกปลาหมอจ้ะ ใช่ค่ะ
ไม่เชื่อต้องเอาหน้ามาเดี๋ยวมาพูดคำว่าเงือกมาหมอไปเมื่อกี้ทำยังไง
เงือก
อะไรนะ
เอาใหม่
มันมีส่วนผสมเป็นธรรมชาติด้วยเช่นเหงือกปลาหมอนะคะเอ้าแต่คือปลาหมอแต่ปนี้
เออ
เอาใหม่
ปลาหมอคือปลาอะไร
ปลา
ปลาหมอคือปลาอะไร ปลาเข็งเป็นปะ
จริงเหรอ
แม่จ้ะ
เอาใหม่เอาผ้าสกัดจาก
เออ
มีสารสกัดจากใบบัวบกไพรทองพันช่างแล้วก็เหงือกปลาหมอ
เหงือกจริงๆนะ
พูด พร้อมกันค่ะ
เงือกปลาหมอ
แล้วเหงือก
มันเลิศ
วันนี้ยังไม่ได้ยินคำว่าเลิศๆเลยพนะ
เอา
เดี๋ยวรอก่อน
วันนี้ขอยอดเท่าไหร่ดีจะได้พูดคำว่าเลิศ
อืม
1 ล้านโอเคบายบาย
เอาหมอนมา
นอนรอ
ซื้อแล้วค่ะสบู่จริงๆแล้วอ่ะสบู่เรามันเป็นสบู่ที่ มันเป็นคือพี่น้อง มองภาพตามบอกว่านั่งเปลี่ยนออกเป็นน้ำสมุนไพรและนางหอมขึ้นจมูกหิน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 ขึ้นจมูกเพราะแล้ววันนี้ ใครอยากได้สบู่ดีๆและมงคลด้วยและปีเสียแหมพี่น้องงามแห้งตอนแรกกำลังฉีกแต่ว่าเพิ่นว่าเปิดได้อยู่พนาก็เลยเปิด
เขาปิดไว้เฉย
ใช่ดูนะ มันพรีเมียมมาก เปิดจากไหนล่ะวะกู เนี่ย
เออ
สวยมากพี่น้องเบิ่งที่ล่ะเรื่อมมากมากดู เลือก
ใครเคยใช้ใครที่สั่งใช้วันนี้เป็นนายหน้า TikTok ต่อได้
ได้อะไรบ้าง
นะคะจะได้รับ Affiliate ได้รับค่านายหน้าถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
50 คนสุดท้ายรับ 10%
อะไรนะ
ต้องทักแชทไหมพี่หรือว่าต้องยังไง
9,200 คนอะไรนะ เอาใหม่
รับ Affiliate อีก50 คนสุดท้ายนะคะ ค่าคอมอยู่ที่ 10%เลยค่ะ
หมายถึงว่า
Affiliate หรือค่านาน่า
อ๋อ รับแค่ 50
หน้า
ใช
คน
่
เจ้าคือเชื่อแท้
รับโกเลยค่ะ
คือไปเป็นร้อยเป็นหยังเขาเมื่อเป็นหมื่นตอนนี้เจ้าจะไม่50 คน
แสดงว่า50 คนนี้จะได้รับค่านายหน้า 10%
อ๋อ จำกัดเนาะจำกัดแล้วพี่เนาะ
จำกัดค่ะจำกัด จะได้ดูแลทั่วถึง
อุ้ยโหลด
จริงๆแล้ววันนี้ใครที่สั่งแล้วใช้แล้ว
ค่ะ
ผมจะกลับมาถามอีกครั้งหนึ่งส่วนมากผมชอบแบบว่าจำไว้เด้อเจ้าซื้อสินค้าข่อยไปจำไว้แล้วอย่าลืมกลับมารีวิวให้ข่อยแน่ข่อยแวนค้นขายแล้วทีมไปเลยข่อยกลับมาสอบถามมันว่าชอบไหม มากบอ9,000เกือบหมื่นคนเนี่ยมากบอ
โหลด
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบมา
ชอบมา
รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยชอบ
เฮ้ย
สุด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 ร้อยกว่าการชอบมาชอบมา
ชอบมาชอบมา
ไม่
ชอบมา ดูดมาดูดมา
มา
นะมันเสียนี่
เอาสิพี่หมอ
คือจริงๆแล้วอ่ะเราก็มีดนตรีเล่นเหมือนกันนะ
นี่
ทันไหม
ไม่วันหลัง
ถ้าเรามีคลาวเกตเราสามารถรับได้เลย1แบรนด์
เรามีค่าห้องไหม
8 ชั่วโมง
และเราจะร้องเพลงที่เบียร์คำสิงชอบนะคือเพลง
ฉันก็เป็นผู้หญิง ฉันมันผิดตรงไหนมาแล้ว
ตอนนี้คนสั่ง2ก้อนเยอะมากซื้อสบู่2ก้อนวันนี้แล้วผมได้อย่างนี้เลยปีเสียมงคล2ชิ้นนั่นคือแปลว่า152
ค่ะ
บาทคุณได้4ชิ้นมูลค่า8,000เลยเกือบจะพันแล้วเพราะว่าอะไร อันนี้390คูณ2เท่าไหร่ เท่าไหร่
780ค่ะ ใช่ค่ะ
780แล้วบวกสบู่อีก2ก้อนเท่าไหร่พี่เป็นพันนะ
ก้อน
มันเป็นพันแล้วนะพี่
ใช่ค่ะ1,000 กว่าบาท
พี่ขาดทุนแน่วันนี้ ผมบอกเลยพี่ขายราคานี้แต่ไม่เป็นไรเราให้ลูกค้าเราเน้นการตลาด
ใช่ให้ได้ลอง
ขาดทุนนี่พี่น้องขายราคาอะไรอย่างนี้นี่
หลายๆคนในลองใส่จ้ะ
อันนี้สบู่มนตาอันนี้คือสบู่
มนตา
ไม่ใช่ต้องให้มาเดี๋ยวอันนี้ต้องให้มาเดี๋ยว
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่อันนี้สบู่เลยนะ
อันนี้สบู่มนตรา
เออ
และอันนี้สบู่
สบู่มดตรา
ว้าว
เสียงคือผู้ชายแต่ว่ามัน
อ๋ออ่ะแล้วเลยไปไหนแล้ว
แฟนกับเลยบอกแฟนกับเลยโทรมาด่า แล้วมาให้มาเดี๋ยวพูดอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนเขาไม่โอเคนะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเพื่องานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือเขาบอกว่าทำไมให้แฟนเขาไปทำเป็นทั่วไปที่แฟนเขาขายสวยไง
จริงๆแฟนให้นอนอยู่บ้าน
ใช่โทรมาจากเชียงใหม่ว่าเป็นอย่างคือไม่ได้เป็นซันแท้รับบอได้เขาคือเขาขายหวานไง
อืม
ที่คือเขาขายหวานมาตลอด
ใช่
จริงๆอ่ะแฟนให้นอนอยู่เฉยๆแล้วรับ
ไม่ละไม่อะไร
อาหารนะ อยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักร้อง
อ๋อ
มีค่าห้องไหม
ถ้าเรามีไมค์แล้วต้องเพลงอะไร
ฉันก็เป็นผู้หญิง ขอเพลงเข้ามาได้ค่ะ
วันนี้อ่ะ เราซื้อแบบนี้เนาะเปิดฝาพระดามได้สบู่1ก้อน
เปิดคาราโอเกะได้
และ ได้ B&M กำไรอันนี้คือพี่ทำเองเลยเหรอ เป็นแบรนด์พี่เหรอนี่
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกำไรเป็นแบรนด์
อ๋อไม่ได้รับมาใช่ไหม
รับมาอยู่ค่ะ อันนี้แต่หมวยก็นำมาเข้าพิธีปลุกเสกนะคะ ตัวนี้นะ
แต่มันก็เหมือน
บวงสรวง
พี่น้องไม่ใช่หมายว่าเราไม่ได้ซื้อต่อมาเราไม่ได้ซื้อต่อมาแบบว่าเอามาให้แต่ว่าเรา
มาเฉยๆแบบพี่บี้
ทำเองคือ
ตีแบรนด์ตัวเอง
ใช่
ใช่
คัดแล้วคัดอีกคัดเลือก
แบรนด์ตัวเองเลย
แมน
วัสดุเอาไปเข้าพิธีเองด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือทำเองเลยนั่นแหละ
ใช
ใช่ค่ะ
่
ผมรู้อยู่ว่าพี่ไม่ได้เป็นคนผลิตมุกอันนี้เองผมรู้
<laughs>
พี่ต้องไปนำเข้าแหละอันนี้ผมรู้แต่ว่าหมายว่าแพ็กเกจพี่ก็เป็นคนออกแบบ
ใช่ อันนี้
ต้องเลือกต้อง
ใช่
นั่นแปลว่าพี่เป็นคนทำเองเลย
เลือก ใช่
ใช่ค่ะ
ใส่ใจทุกขั้นตอนนั่นแปลว่า99 บาท1ก้อน
ค่ะ
และตอนนี้คนดูเท่าไหร่ 9,900 เราก็เป็นดาราเนาะ
ดาราสิ
ที่แปลว่า
ฮะ
10,000 คนดูแล้วค่ะ
คำถามจากหัวใจเราเป็นอะไรกันแน่นะ
ฮะฮะฮะ
มาแล้ววันนี้คนดู
มวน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 
10,000 คน จะร้องเพลงอะไร
ฮาว
ห้าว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 
มวนมวนฮบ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 
ตำรวจมาตำรวจมา
ไอสบู่
อ๋อขายสบู่ คือไม่ได้ขายกองเนาะ
ใช่
จริงๆแล้ววันนี้ผมอยากให้ลองใช้จริงๆว่า เลิศมากอันนี้คือเลิศมากได้ปีเสียไปเลิศๆเลย10,000 คนดูวันนี้ สั่งหรือยังสบู่ช่วยเรื่องอะไรบ้างเอาอย่างนี้ผมขอ
ใช่
คนดู7-8,000เนี่ยกับว่าหลายแล้ว
อืม
ถ้าคนหมื่นคนมานั่งอยู่ไหนบ้านใครนี่คือบ่มีหมองอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว10,000 คนรับชมอยู่วันนี้มีคนเพิ่งเข้ามาปะ เพิ่งเขียนมาเจอเพื่อนฟินแลนด์เพิ่งเขียนมาเจอมาไลฟ์สดอยู่นี่หว่า
เออ
แต่อย่าลืมนะว่ากดติดตามก่อน กดติดตามไว้ก่อนกดตัวนี้ยังกดก่อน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 กดไว้เลยมันจะลืม มันจะลืมเร็วๆกดก่อนมันจะลืม กดยังกดติดตามไว้ก่อนมันจะลืมนี่แม่มองนี่แม่มองนี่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 เห็นไหมกดยัง
เออ
ผู้ตามใหม่มาแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
ผู้ตามกดแล้ว
พอกดติดตามเสร็จแล้วเห็นตะกร้าไหมคะ
กดไปได้ต่อ
ติดตามก็ยังอย่าพึ่งเขายังไม่รู้เขาเพิ่งเข้ามา
อ่ะเหรอ
วันนี้เรามาขายสบู่
ค่ะ
สบู่มนตาที่แปลว่า สบู่และมีความมงคลสบู่แปลว่าสบู่มนตราแปลว่าอะไรถ้าเป็นชื่อก็คือสวยงามถ้าเป็นตาความหมายคือมนตราที่มีมนต์มีมนต์มีความมงคลมี
เออ มีความหลงไหลมีความ เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
<laughs>
ใช่ คือสบู่ที่เราใช้ทั่วไปนี่อ่ะพี่น้องถามไปว่า มันก็ดีแหละสบู่ทั่วไปมันก็แต่ว่าอันนี้คือนางไม่ได้เป็นแค่สบู่ล้างความสะอาดนะนางสิวนางฟ้านางกะนี่สิย่านสบู่ตัวนี้คือมีคนกลัวอยู่นะ
จ้ะ
นางสิวนางฟ้านางกะนางจุดด่างดำนางค้ำนางหมอง
เออ
นางผีเข้านางอะไรอย่างเงี้ยกลัว
เออ
เพราะบางคนหน้าหมองมันผีเข้า คือบางคนก็แบบบอกตัวเองแหละว่าจะปีใหม่แล้วยังไม่มีแฟน
ค่ะ
ลองเอากระจกส่องดูก่อน คือบางทีมันค้ำเนาะ
ใช่บางคนเหมือนผีเข้าบางคนส่องกระจกแล้วเหมือนไก่ต้มน้ำดำ
ใช่ลุกขึ้นมา
มาส่องดูก่อนเร็ว มาส่องมึงดู
<laughs> คือบางทีพูดอะไรอย่าให้มันอยู่เทิร์นนะ ระวังนะ ระวังนะ
นี่ไงไก่ต้มอะไรนะ
แต่มาเดี๋ยวดูดีขึ้นนะ
จริงๆ เป็นคนนะ
ไม่เป็นไก่ต้มน้ำดำแล้ว
ใช่
เป็นไก่ต้มน้ำสะอาด
ใครที่ส่องกระจกแล้วดูตัวเองในกระจกแล้วเหมือนไก่ต้มน้ำดำนะคะ
เออ อืม
ใช้เลยสบู่มนตรานะทุกคนนะ
ใช่ พี่น้องบางที่อ่ะแล้วเราคุยกับตัวเองว่า ทำไมถึงไม่มีแฟนทำไมถึงเหงาจังไม่เราคุยสมมติเราคุย แต่ทีเนี้ยเราพอเราคุยไปมาเราหยุดคุยแล้วเราเดินไปห้องน้ำ ไปแงงแว่น ไปส่องกระจกอ๋อคำตอบอยู่ตรงกระจกเลยใช้ บางทีมันเป็นจุดด่างดำน่ะผู้บ่าวอยากจุบเนี่ยเขาก็จุบแล้วเขาเห็นฝ้าเขาก็ถอยหลังเลยพี่น้อง
หนี
คอยถอยหลังคอยยานกำลังจะจุบอุ้ย
กลัวป้าติดปาก
ใช่ สิวอะไรนะสิวหัวบักใหญ่ไหม
เออ
สิวซ้ำนิ้วโป้อยากให้เขาจูบมันนี่ไหมโอ้มันกับว่าไรที่ทั้งเทียมันก็ต้องเช็คก่อน เช็คก่อนสงสัยเราจะหมดปัญหา
เช็คอะไรเช็คหน้าตัวเองเหรอ
ใช่ เหมือนผมเนี่ยผมก็เช็ค
อ่า
เข้าใจว่าเลยเขาบอกใช่ไงอย่าสะดุ้งไม่สะดุ้งไม่ใช่สะดุ้งเพราะแล้ววันนี้99 บาท
เออ
จากหลังกล่องเท่าไหร่
290 บาทค่ะ
290 บาทนี่ วันนี้ซื้อสบู่1ก้อน
ค่ะ
ได้ไปเลยมนตรากำไรมนตรา
กำไรปีเสียนะเป็นปีเสียนะคะ
อย่างนี้เลยแต่ว่าเลือกสีไม่ได้นะค้าให้ตามดวงคือ่เขาจะหลับตาแล้วก็เอาใส่ไปเลยแล้วแต่คุณจะได้สีอะไรแล้วแต่เลยแต่ว่าสวยทุกสี
ใช มงคลทุกอันนะอันนี้คือร่วมพิธีทำพิธีเสร็จแล้วทุกเส้นทุกอันนะคะกำไรนะคะรวมไปถึง
ปังทุกสี ใช่
สบู่ด้วยป๊าดออกมาสบู่ไปทำพิธี สิบอปังสิบอเฮงสิบอเลิศเดี๋ยวจังใดพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เพื่อนน่ะนับถือองค์ปู่พญานาค่
ใช
เพื่อนปังจากพญานาคเพื่อนก็เรียกว่าเอาทำสินค้าออกมาก็ต้องเอาท่านมาเกี่ยวข้องด้วยสิอย่างน้อย
ขอหน่อยขอบารมีองค์ปู่
ใช่
มาช่วยไอให้สบู่ดีขึ้นดังขึ้นเด่นขึ้น
แมน
เราผู้ใช้ก็จะดีขึ้นดังขึ้นเด่นขึ้นเช่นเดียวกันนะคะทุกคน
ใช่เนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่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  เลือกสีไม่ได้นะตอนนี้ตะกร้าเขาเท่าไหร่แล้วนี่
เท่าไหร่ละคะ
มัน 99 มันดู
2 ก้อน2แถม2ฮอตไปที่658แล้วค่ะ
มี2ตะกร้านะตะกร้าแรกนะคะก็คือ1ก้อนแถมกำไร1เส้น
จ้ะ
1ก้อนให้กำไร1เส้น99 บาทบางคนได้ถูกกว่า99 บาทนะคะแล้วก็ตะกร้าที่2จะเป็นสบู่2ก้อนแล้วก็กำไร2เส้น
จ้ะ จ้ะ
100ตอนนี้เหลือน่าจะ150กว่าบาท
ใช่ค่ะเหลือ150 กว่าบาท
นะคะ 150ถูกมาก
เลิศ
อันนี้ถูกจริงๆนะนี่
อย่างนี้เหรอเนี่ยนะคืออย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พี่มัน1,000 กว่าบาทเลยนะ
ใช
ต่อนนี้คูปองใกล้หมดแล้วนะคูปองใกล้หมดแล้วในตอนนี้ในตะกร้าเหลือแค่152
ให้เท่าไหร่นะ
บาทเท่านั้นนะคะ
อย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะคูปองเหลือ
คืออย่างนี้เลยนะไก่90 150 กว่าบาทเนาะ
ค่ะ
คูปองจะหมดแล้วนะถ้าคูปองหมดปุ๊บขึ้นราคาอะไร
อยู่ที่290ค่ะถ้าคูปองหมด
290ถ้าคูปองหมดพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันเกินไปป้าบางที
ถ้าโปร 690ที่กดได้เลย
เวอร์มาก กดตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์นะคะกดตะกร้าแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ
พี่น้อง
ตอน
700ฮอตแล้วค่ะ
700ฮอต
700ฮอตค่ะ
ให้มันพี่น้อง ให้มันเท่าเทียมได้ไหม
เอา
ให้มันคือลิงแต่บัดนี้
กูรู้ป่ะ
แม่มา
สบู่มูลตาลิงก็ใช้ได้นะครับ
แม่มา
จริงๆแล้วให้มันพอดีกันสิสบู่ก้อนเดียว999บวกใช่ไหมแล้วทำไมสบู่2ก้อนไม่999ล่ะ
ค่ะ เออ
มันต้องเท่ากัน balance กัน
ใช่
ขายเอาหน้าเราก็เอาหน้าเหมือนกันมาเร็วทุกคนช่วยกันช่วยกันกดตะกร้ากดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ
อย่าห่องหลายเสนอกับแฟนกับธรรมดาบอดบีกภาพเป็นมาโลกห่องหัวปัวปีก
ฉันขายสวยต่อไปฉัน ขอลองได้ไหมว่าแบบถ้าเห็นอย่างแบบ
ใครอยากเห็นหน้าแฟนมาเดี่ยวรอ EP ต่อไป
เห็นอย่างก่อน
แฟนมาเดี่ยว
เลิศ
เห็นอย่างนี้นะเห็นอย่างนี้นะอาเมนมา
ใครอ่ะ
ใครอยากเห็นหน้าแฟนมาเดี่ยว
ฉันก็อยากเห็น
หล่อมาก ฉั
ฉันก็อยาก
นงงว่ามาเดี่ยวไปทำยังไงให้ผู้ชายคนนี้หลงรัก
อีหลี
เห็นอย่างนี้เห็นแบบห้องโปกๆนี่ผู้ชายหลงมาสันเด้อ
วู้
EP ต่อไป EP ต่อไปจะพามาดู
อาบู อาบู
ห้องโฮโปปีจังสี่ผู้ชายคือรักคือหลง
คนหลงเราถึงทางลัน
คือนั่งอยู่กับแฟนนั่งนี่ ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม
อ้า
มาอยู่กับบอสบี้ใช้งานหนักนะ
โอ้
คือแฟนมาโอ้ยกูว่าแล้ว
เย้
คือแบบว่าเราก็รู้สึกผิดแหละว่าแฟนเขาอายุซื้อเขากับบอยูเขาอยากเห็นง่ายให้กันบอเขาอยากเลี้ยงแบบนั่งอยู่เฮี้ยนนี่สวยๆสินะแต่นั่งก็อยู่ไปดอกเพราะนั่งจะมาเห็นงาน
เออ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครคือแฟนมาเดี่ยว แต่ต้องถามกันว่าเขาสะดวกใจมาออกไลฟ์สดไหม
เออ
ให้ค่าตัวนะอันนี้ให้ค่าตัว ฝากถามหน่อยเด้อ ว่าจะมาไหม มีค่าเครื่องให้
คนไหนอ่ะ
อุ๊ยคนนั้นน่ะ
คนไหนอ่ะ
ถ้ามาค่าเครื่องต้องอยู่นั่นแน่นอนเลย
กูบอกเลยล่ะ
รับค่าในหน้านะคะ Affiliate นะคะ50คนสุดท้ายนะคะรับ 10% นะคะจากการขายสบู่มนตรา
เพลงมาแล้วเพลง
เก่งกระเด้ง
โอ้โห กูกับอุตส่าห์รอฟัง ต้องจิตใจดีแน่เลยครับบอกเอา
ใช่
เหมือนชม
พี่น้อง
เหมือนชม
ผมเคยเห็นแล้วแฟนมาเดี่ยวนัตตี้เคยเห็นแล้ว
ใช่
ทุกคนทีมงานเคยเห็นแล้วแต่ว่าเขาเปิดตัวไม่ได้
หลอกกับบอสบิ๊ก
แต่ว่าถ้าเปิดตัวเพื่อเรตติ้งบอสจะไม่ยอมอยู่หรอ ถามหน่อย
เพื่ออะไรนะ
จะไม่ช่วยบอสเหรอเพื่อเรตติ้งบอส
เอา อยากเปิดตัวมากเลยอยากช่วยมากเลย
บินมาได้ไหม
อยากเห็นแฟนพี่บิ๊กมากกว่า
ปึ้งตึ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 ง เพลงเพลงเพลง
จะ นกน้อยคอยบินสู่เวหาเอ้าบินบินเล่นนกบิน
อย่าเด้อหลีดเกาเด้อเออ
ลอง อังกะลูลีลาอังกะลู อังกะลูลีลากัน
ไปใส่ละสูลมไปแล้วนอนเกียกพื้นไปแล้ว
ตอนนี้แฟนพี่เดี่ยวบล็อกเฟซบอสบิ๊กแล้ว
แฟนมาเดี่ยวบล็อกกูแล้วล่าสุด
สวัสดีกูจะกลับบ้านแล้ว
โทษฐานที่
มึงสตาร์ทรถไปส่งวีโน่เห็นแล้วบ่เอาแล้ว สบู่สบู่
อ่า
สบู่